เอาล่ะจ้ะแม่ๆทุกคนวันนี้ลูกจะทำหน้าที่หาสินค้าให้แม่ๆเองเพราะว่าแม่ๆบางคนต้องอยู่บ้านหรือใครก็ตามที่อยากจะซื้อสินค้าที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปเนี้ยแล้วจะเอาไปตุนไว้ที่บ้านจะยกลังยกแบบเนี้ยเอาไปตุนที่บ้านแล้วก็ราคาดีๆโดนๆแบบเนี้ยต้องจัดเลยเพราะว่าเราจะนำเสนอคุณแต่ก่อนจะนำเสนอคุณหลายๆคนถามว่าเอ๊ะลิงก์มันกดไม่ได้อะใน TikTok มันเล่นไม่ได้มันกดไม่ได้มันไปหน้าสั่งซื้อของไม่ได้จะทำยังไง เอาเป็นว่าไม่ต้องตื่นเต้นกันนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องกรณ์เนี่ยน้องกรณ์จะพาทุกคนไปสั่งซื้อแบบง่ายๆเลยก็แล้วกันซึ่งวิธีแรกเลยก็คือให้ทุกคนนั้นไม่ว่าจะคุณจะดูคลิปอะไรก็ตามเนาะคือเจอคลิปไหนก็ตามหลังจากต่อต่อต่อไปนี้ไปต่อจากนี้ไปต่อไปนี้ไปถุยอะไรของกูวันอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรหลังจากต่อจากนี้แล้วอยากได้สินค้าที่เรากำลังพูดถึงดังต่อไปนี้หรือหลังจากนี้ ก็เริ่มพูดซ้ำแล้วแหละงงมากเลยเอาดีๆ ให้ทุกคนไปที่โปรไฟล์ก่อนไปที่โปรไฟล์แล้วมันจะมีลิงก์อยู่มีลิงก์ให้คุณกดลิงก์ไปอย่างเช่น จะสั่งน้ำหอมไปที่เพจน้ำหอมจะสั่งสินค้าที่เราพูดถึงซึ่งเราเอามาแนะนำทุกคนเนี่ยให้ทุกคนแบบเอออยากมีอยากเก็บไว้อยากมีอยากซื้อไว้ที่บ้านก็ไปที่เพจหมีขอแนะนำเริ่มไปผีแล้วนะตอนนี้เริ่มไปไปเพจหมีขอแนะนำก่อนเพราะคลิปนี้จะไปโพสต์ในเพจหมีขอแนะนำนะจ๊ะ ให้ทุกคนนั้นกดลิงก์แล้วก็เดี๋ยว สินค้าจะเป็นประเภทไหนก็ตามทุกคนก็เลื่อนไปก็ได้แล้วมันจะมีสินค้าหลากหลายที่เราเคยทำโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็มีไม่ว่าตอนนี้แม่แม่อยากตุนของไว้เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าเพราะว่าขี้เกียจซื้อหรือเปล่าหรือว่าขี้เกียจออกจากบ้านหรือว่าอะไรก็ตามใดๆนั่นก็คือตัวนี้ก่อนเลยนี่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 มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วอ่ะเป็นไฟไลน์เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้านะจ๊ะแม่แม่เพราะฉะนั้นแม่แม่ใครอยากจะตุนของไว้อันนี้ยกลังคุ้มมาก หนึ่งถุงเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบมลเลยมีสิบสองถุงก็คือยกลังไปโคตรถูกแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าส่งฟรีด้วยอ่ะรายละเอียดยังไงมีรีวงรีวิวมีดาวเท่าไหร่แม่กดลิงก์ที่ลูกให้ตอนนี้ไม่ว่าจะดูคลิปนี้ผ่านช่องทางไหนก็ตามกดลิงก์ไปแล้วกดสั่งซื้อจ่ายเงินปลายทางก็ได้แล้วแต่เอาที่สะดวกเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำอะไรต่อติดตาม